Go, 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 go.
ยังไม่เคยกินแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็เลยอดใจเพื่อมามากินที่จีนนะคะ เจอพอดี อันนี้ไม้นี้กี่หยวนนะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองหยวนนะคะไม้นี้ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะเดี๋ยวลองชิมนะคะสตรอเบอรี่เบ้งๆเลย มันต้องกินทั้งลูกเลยไหม
เขาเรียกอะไรนะ
มันเรียกว่าอะไรวะต่อมาเนี้ย
อะไรลู่ๆนะ
ถังหูลู่หรือสักอย่างหนึ่ง อืมเฮ้ยน้ำตาลกรอบไม่ได้หนา อ่ะอืม อืม ก็คือสตรอเบอรี่เพิ่มน้ำตาลนั่นแหละ
ผลไม้เป็นไงสดไหม
ฉ่ำฉ่ำ อืม
อืมไม่เป็นไร <laughs> โอ้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะคือ
กลัวบาดปาก
อ๋อมันมันบางมันอะไรอย่างนี้เหรอน้ำตาลอะนะ
อืมอร่อยดี น่ารักดูดิปุ๊กปิ๊กอันนี้ไม้ละ ห้าหยวนนะคะอยากลองชิมองุ่นดู อืมอันนี้เย็นอ่ะ อืม อืม อืม
อันไหนเข้ากันเข้าเข้ากว่ากัน
สตรอเบอรี่มันเหมือนกับมีความเปรี้ยวใช่ไหมเปรี้ยวแล้วไปเจอหวานมันก็จะมีความแบบหวานอมเปรี้ยว
อ่าตัดตัดกันหน่อย
ตัดตัดแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับรสชาติไปทางเดียวกันอ่ะเพราะองุ่นมันหวานไอไอองุ่นเนี่ยใส่มัทฉะมันหวานอยู่แล้วใช่ไหมเจอเจอน้ำตาลอีกก็หวานไปอีกถ้าสายหวานนะชอบเลย
อ่า
เราก็ชอบ <laughs> อืม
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 โอเค
อร่อย